วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงการงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ให้ชีวาสุขสันต์นิรันดร
มุทิตาจิต เกษียณอายุราชการ นายเกษมบาทโพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ อำเภอพิมาย ประวัติส่วนตัว นายเกษมบาทโพ เกิดเมื่อ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ที่บ้านโนนกราด ตำบลหนองงูเหลือม อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงเจ็ด โรงเรียนวัดรวงคุรุรัฐประชาสามัคคี มัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนหนองงูเหลือมพิทยาคม ระดับมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงห้า โรงเรียนโนนสูงศรีธานี ระดับปกสสูง วิทยาลัยครูนครราชสีมา ระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูนครราชสีมา ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหง ชีวิตสมรส นายเกษมบาทโพ สมรสกับนางบุญเรือนบาทโพ มีบุตรหนึ่งคน คือนางสาวเกษรินบาทโพ ประวัติการรับราชการ เคยเป็นครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครราชสีมา เก้า ปี บรรจุเข้ารับราชการที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดนครพนม สี่ ปี รักษาการหัวหน้าศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอเมืองยาง สี่ เดือน ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอสุวรรณคูหา หนึ่ง ปี ดำรงตำแหน่งหัวหน้าศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอพระทองคำ ห้า ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอบัวใหญ่ ห้า ปี ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอขามสะแกแสง สอง ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถาบันศึกษาและพัฒนาต่อเนื่องสิรินธร สอง ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน เขตบางเขน หนึ่ง ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสุรินทร์ สาม ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสระแก้ว สอง ปี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแก้งสนามนาง สอง ปี และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอพิมาย สาม ปี รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสเสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาขึ้นตรงดีเด่น ระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พัฒนาสถานศึกษา ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนสุรินทร์ จนได้รับรางวัลสถานศึกษาขึ้นตรงดีเด่น ระดับประเทศ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้รับคัดเลือกให้เข้ารับการศึกษา หลักสูตรจิตวิทยาความมั่นคง สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ รุ่นที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด การบริหาร ยึดหลัก บ้านสวย คนสุข เชิงรุกในกิจกรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ
ด้วยสัจจะ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่
ทำ
ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน